ค่ะข้อที่ 18 นะคะบอกว่ากระบวนการสังเคราะห์สารในข้อใดเกิดปฏิกิริยาจำนวนโมลของผลิตภัณฑ์เทียบกับสารตั้งต้นแตกต่างจากข้ออื่นๆ ข้อ 1 การเปลี่ยนไซโคลเฮกซีนเป็นไซโคลเฮกซานอล ข้อ 2 การเปลี่ยนไซโคลเฮกซานอลเป็นไฮโซเฮกซานอน ข้อ 3 การเปลี่ยน 3 เฮกซีนเป็น 3,4 เฮกซะไดออล ข้อ 4 การเปลี่ยน 2 บิวไทน์เป็นอะซิติกแอซิด อ่ะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่า ปฏิกิริยาของแต่ละข้อเป็นยังไงใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเริ่มที่ข้อ 1 ข้อ 1 บอกว่าเป็นการเปลี่ยนไซโคลเฮกซีนเป็นไซโคลเฮกซานอล ไซโคลเฮกซีนเป็นไง ไซโคลก็คือเป็นวง เฮกซีนก็เฮกซะก็มี C6 ตัวเนาะ เฮกซีนก็มีพันธะคู่1อัน อีน นะคะ ให้กลายเป็น ไซโคลเฮกซานอลก็ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ไซโคลเฮกซานอลเป็นไซโคลเฮกซะก็มี C6 ตัว นอลก็คือ OH ก็ต่อออกมา ซึ่งการที่จะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือแค่เราเติมน้ำเข้าไปมันก็เปลี่ยนแล้ว โอเค ข้อ 2 อันนี้เป็นเคมีอินทรีย์นะ ข้อ 2 การเปลี่ยนไซโคลเฮกซานอลเป็นไซโคลเฮกซานอน ไซโคลเฮกซานอลก็คือหน้าตาอย่างนี้ ก็คืออันบนนั่นเอง เปลี่ยนให้เป็นไซโคลเฮกซานอน ก็คือเป็นพันธะคู่ตรงนี้ แล้วก็ ข้อที่อันนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรคะ เป็นปฏิกิริยา ออกซิเดชันเนาะ ใช้อย่างนี้ ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ข้อ 3 เป็นการเปลี่ยน ข้อ 3 บอกว่าอะไร เป็นการเปลี่ยน 3 เฮกซีน เป็น 3,4 เฮกซะไดออล 3 เฮกซีน เฮกซีนคือ เฮกก็คือ 6 นะคะ 3 เฮกซีนก็ต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 3 เฮกซีนก็คือเฮกซีนอยู่ที่พันธะที่ 3 ใช่ปะ 1 2 3 พันธะ2 อยู่ตรงนี้ ใช่ปะ 3 เฮกซีน กลายไปเป็น 3,4 เฮกซะไดออล อันนี้ใช่ปะคะ เฮกซะไดออล ไดออลก็คือ ออคือ OH ถูกปะ ไดออลก็คือ OH 2 ที่ ก็คือ OH 2 ที่อยู่ที่ 3 กับ 4 ก็นี่อยู่ที่ 3 กับที่ 4 เพราะว่ามันเป็นเฮกซะก็คือมี 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 ซึ่งอันนี้เราก็เติม KMnO4 เข้าไป อ่ะส่วนข้อ 4 เขาบอกว่าอะไรคะ เปลี่ยน 2 บิวไทเป็น acetic acid บิวไทหน้าตาเป็นอย่างนี้ บิวไทบิวก็คือ 4 ใช่ปะ4 ก็คือมี 1 2 3 4 มีคาร์บอน 4 ตัว มันหักไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพันธะ3ไง พันธะ3มันหักไม่ได้เนาะ3พันธะ3ก็เพราะว่ามันเป็นคำว่าไทเป็นอัลไคน์ให้กลายเป็น acetic acid acetic acid หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือมี C 2 ตัวใช่ปะคะ ซึ่งเขาใช้ KMnO4 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาถามโจทย์ถามว่ากระบวนการสังเคราะห์สารในข้อใดเกิดปฏิกิริยา จำนวนโมลของผลิตภัณฑ์เทียบกับสารตั้งต้น แตกต่างจากข้ออื่น จะเห็นว่าข้อ 1 2 3 เนี่ยมันเป็น 1 ต่อ 1 หมดเลย แต่ข้อ 4 เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ 2 อันกับ 1 เพราะฉะนั้นข้อที่แตกต่างก็คือข้อที่ 4 นะคะอ่ะสำหรับข้อนี้ ไม่ต้องงงนะ ไม่ต้องงง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมีอินทรีย์ ซึ่งถ้าสมมติน้องๆเนี่ยไม่สามารถ ไม่รู้ว่าต้องเติมอะไรไม่เป็นไร ข้อนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าต้องเติมอะไรไม่เป็นไร แค่เราเขียนให้เป็นว่าอันแรกเป็นอะไร อันที่2เป็นอะไร เพราะว่าแค่เราเขียนได้อะเราก็รู้แล้วว่าอันไหนโมลต่างใช่ปะคะ อันนี้ที่เราเรียกว่าไซโคลเฮกซีนเพราะอะไรไซโคลคือเป็นวง เฮกคือ 6 ก็มี 6 ตัว อีนคือพันธะคู่ก็มีพันธะคู่ 1 อัน เป็นเฮกไซโคลเฮกซานอล ไซโคลก็เป็นวง เฮกก็ 6 O L O ก็คือ OH ตรงนี้ อันนี้ก็ไซโคลเฮกซานอลที่มาจากอันแรกใช่ปะกลายเป็นไซโคลเฮกซานอน ไซโคลก็คือเป็นวง เฮกซะก็ 6 โนน ลงท้ายด้วยโอน ก็คือคีโตน ก็เป็นพันธะคู่ O อย่างนี้ ข้อ 3 เขาบอกว่า 3 เฮกซีน เฮกคือ 6 อีนคือพันธะคู่อยู่ที่ 3 ก็คืออยู่ที่คาร์บอนตัวที่ 3 ก็คือนี่ 1 2 3 ก็เลยเป็น 3 เฮกซีน กลายเป็น 3 4 เฮกซาไดออล ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ก็คือที่ 3 กับที่ 4 มี OH เพราะว่าเป็นไดออล ไดคือ 2 ออลคือ OH OH 2 ตัวอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ 3 กับ 4 ไง และเป็นเฮกซะก็คือมี 6 ตัว อ่ะ ข้อ 4 เขาบอกว่ามันเป็น 2 บิวไท บิวไทก็คือ 1 2 3 4 ใช่ไหม บิวคือ 4 พอไท ไอก็เป็นพันธะ 3 ที่ 2 ที่คาร์บอนตัวที่ 2 กลายเป็นอะซิติก หน้าตาเป็นอย่างนี้ แสดงว่ามันเกิดจากการ ตัดตรงนี้ซะ ให้มีอย่างละ 2 ตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อที่แปลกประหลาดกว่าข้ออื่นก็คือข้อ 4 เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ 2 แต่อื่นจะมีผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียว จากสารตั้งต้น 1 ตัวเหมือนกันทั้งหมด โอเคนะคะ ข้อ 18 ก็เลยตอบข้อ 4 เป็นคำตอบค่ะ